สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคติดติดขัดขัด ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ อาจจะต้องประคับประคองไปก่อนค่ะ ให้ผ่านพ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ไปก่อน ให้เวลากับมันสักพัก เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้น หรือถ้ามีปัญหาหรืออุปสรรคจริงๆ หาทางออกไม่ได้จริงๆ ก็ลองขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำ ขอคำปรึกษา จากคนที่มีความรู้ มีความสามารถเชี่ยวชาญในงานนั้นๆนะคะ การเงิน ดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องเงินเรื่องไหน มันจะมีทางออกให้กับคุณ คนที่ทำธุรกิจค้าขาย แนะนำนะคะ ให้ออกหาลูกค้าข้างนอกเยอะๆนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมา แต่ถ้าคุณนั่งอยู่บ้านหรือนั่งอยู่ออฟฟิศ เงินทองไม่มาแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เป็นนักลงทุน เก็งกำไร ซื้อขายหุ้น ซื้อขายทองคำ แบบซื้อมาขายไป มีทั้งเงินเข้าและเงินหมุนเวียน ช่วงนี้เหมาะมากเลยค่ะ กับการซื้อขายเก็งกำไรค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถือว่าดีค่ะ แต่ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนแอบเข้ามาชอบแฟนเรา แต่สบายใจได้นะคะ เขาก็ได้แค่แอบมองแอบชอบละค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้หวั่นไหวได้ ช่วงนี้ก็ให้คุณโพสต์รูปคู่บ่อยๆนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของนิดนึงนะคะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้เหมือนคุณจะถูกตาต้องใจใครเป็นพิเศษนะคะ แอบมองเขาอยู่ไกลๆนะคะ เช็คดูให้ดีๆนะคะว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่ไหมนะคะ เรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของระบบการหายใจ อาจจะรู้สึกร้อนใน เจ็บคอ อาจจะมีการไอ เรื่องของอุณหภูมิความร้อนในร่างกาย ก็ต้องระวังนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนความร้อนในร่างกายมันค่อนข้างสูง จะเป็นไข้ได้ ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความหงุดหงิดใจในช่วงนี้ด้วยนะคะ เรื่องของโชคลาภ ถ้าเป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ก็แนะนำลองเสี่ยงเลขทะเบียนรถดูนะคะ มีโอกาสที่เลขทะเบียนรถจะเป็นเลขนำโชคของคุณได้ค่ะ